สวัสดีครับวิถีบ้านๆนะครับผมวันนี้พามาชมบ้านสวนนะครับผม บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับผมใช้ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับผมใครที่ติดตามช่องนี้นะครับผมก็จะเห็น ต่างๆเลยนะครับผมโซนฝั่งนู้นก็เป็นโซนโรงจอดรถแล้วก็พื้นที่ทำงานพื้นที่เก็บระบบต่างๆนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูการเปลี่ยนแปลงหลังคานะครับผมใครที่ติดตาม ช่องบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนก็จะเห็นบ้านฝั่งโน้นนะครับผมกำลังเปลี่ยนหลังคาออกนะครับผม เปลี่ยนเป็นทรงจั่วนะครับก่อนหน้านี้ผมทำทรงโมเดิร์นไว้นะครับผมก็วันนี้ทีมงานมาจากอำนาจเจริญนะครับผมมา จัดการให้นะครับผมเปลี่ยนเป็นทรงจั่วนะครับผมกำลังเชื่อมโครงอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม นี่นะครับพื้นที่ก็มีบ่อสองข้างนะครับผม นี่ฮะ เราใช้น้ำบาดาลเติมนะครับผมแล้วก็ดูดเขาไปทำนา ปลาจะเยอะนะครับผมนี่ใครที่ติดตามเรื่อยๆก็จะเห็นการ ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะน้ำจะใสนะครับผมพอเราใช้บาดาลเติมนะฮะ ส่วนบริเวณข้างๆก็จะเป็น ไฟโซลาร์เซลล์หมดทั้งสวนเลยนะครับผม โซนฝั่งโน้นก็จะเป็นเล้าไก่นะครับผม นะฮะแผงโซลาร์เซลล์นะ นี่นะครับผม เสียงจะดังนะครับผมเพราะว่าเราใช้เครื่องปั่นไฟในการเชื่อมนะครับผมเพราะว่าโซลาร์เซลล์เราไม่อยากใช้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียระบบนะ ก็ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับผม ในการเชื่อม เสียงจะดังหน่อยนะครับผมดังใช้เครื่องปั่นไฟ2เครื่องเลยนะครับผมฝั่งนู้นเครื่องหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เครื่องหนึ่งนะครับผม สะดวกกับการทำงานนะครับผมเนี่ยฮะทีมงาน4คนนะครับผม นี่ทรงจัวนะครับผมส่วนตัวครัวก็ไม่รื้อนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะผม นี่คือบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับผมก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทรงโมเดิร์นธรรมดานะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะผมครัวที่ผมทำไว้นะครับผมส่วนครัวก็ปูกระเบื้องแล้วนะครับผม งานครัวแล้วก็มีการ ติดยิงเชอร่านะครับผมของ เนี่ยเป็นครัวนะครับผม อ๋อนี่เป็นครัวก็ปูกระเบื้องแล้วนะครับผมนี่ฮะ ก็เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์หมดเลยนะครับบ้านสวนนะครับผมนี่คือครัวนะครับผมก็มีตู้เย็นเครื่องซักผ้ามีทุกอย่างเลยนะครับผมใช้ได้เหมือนไฟบ้านเลยนะครับก็เป็นไฟนะครับแต่เราใช้ไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะครับผม เนี่ยฮะใครดีนี่นะครับผม อันนี้เป็นครัวนะครับผมครัวไม่รื้อนะครับผมจะรื้อแค่ตัวบ้านนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับผมทีมงานกำลังเชื่อมแปนะ แปเราใช้ นิ้วคูณ2นะครับผมส่วนตัวคานแล้วก็จันทันเราใช้หน้า3หมดเลยนะครับผมเป็นเหล็กกล่องกามาไนนะครับผม นี่ฮะ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวก็จะมีการปูกระเบื้องนะฮะ ตัวนี้เป็นพื้นขัดมันนะครับ ตัวบ้านนะฮะผมพื้นขัดมัน นี่ฮะ จะมีการปูกระเบื้องนะฮะ นี่นะผม เปลี่ยนจากโมเดิร์นเป็นทรงจั่วนะครับผม เดี๋ยวรออัปเดตเรื่อยๆให้ชมนะครับผมว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะมีการมุงหลังคานะฮะผมแล้วจะมีการทำฝ้าต่อด้วยนะฮะ นี่ฮะ ใครที่สนใจจะสร้างบ้านสวนนะครับผมมาชมไอเดียได้นะครับผมติดต่อทีมงานได้นะครับผม ทีมงานจัดให้เลยนะครับผมสนใจก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ครบวงจรนะครับผมสร้างบ้านแล้วก็ โซลาร์เซลล์พร้อมไปด้วยเลยนะครับผมบ้านสวนนะครับผม นี่ฮะ อันนี้เป็นตัวในห้องนะครับผมนี่ฮะเป็นพื้นขัดมันนะครับผมตัวนี้ผมทำพื้นขัดมันไว้นะครับผมเราก็จะใช้ปูนกาวในการปูกระเบื้องเลยเดี๋ยวรอชมคลิปการปูกระเบื้องตัวนี้ด้วยนะครับผม เนี่ยน้องตั้มนะครับผมน้องตั้มทีวีนะ
จำทีวี
ชื่อช่องนะครับผมเนี่ยมาจากอำนาจเจริญเนาะ
ครับ
เนี่ยเป็นหัวหน้าทีมเลยนะครับผม
อำนาจเจริญครับ
ครับผมเนี่ยติดต่อได้เลยนะครับผม
ทีม ช่างครับผม
เนี่ย
ต่อเติมบ้านสวน
ทีมงาน ครับบ้านสวนแล้วก็พร้อมโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับผมรับครบวงจรนะครับผม ทีมงานเหมือนกันหมดนะครับผมทีมงานบ้านหลังน้อยหมดเลยครับผม เนี่ยฮะ นี่นะครับผม ครบวงจรฮะ นี่นะครับผมโซนฝั่งนี้นะครับผมอนาคตก็จะมีการต่อฝั่งนี้อีกที่หนึ่งนะครับผมน่าจะตั้งเสา3ต้นอีกนะครับผมฝั่งนี้ ก็บ้านก็จะใหญ่เพิ่มเรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะ เปลี่ยนจากโมเดิร์นเป็นทรงจั่วนะครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะฮะผม เป็นการต่อเติมที่อลังการแล้วนะครับตอนนี้ ต่อเติมเรื่อยๆเลยนะครับผม เนี่ยฮะ เนี่ยผม โซนข้างหลังนะครับผม ข้างหลังก็จะมีกันศาสตร์นะครับผมที่ผมได้ทำไว้ตรงนี้นะครับผมเพราะก่อนหน้านี้มันสาดเข้าครัวนะครับผม ก็ทำไว้ก็คือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับผมกันศาสตร์ตัวนี้นะฮะ นี่ฮะผม นี่นะครับผมเดี๋ยวมีการติดเชิงชายแล้วก็มีการทำฝ้าต่อด้วยเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะบ้านหลังน้อยนะครับผม ระบบโซลาร์เซลล์ 100% นี่นะครับผม ก็เชื่อมแปนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศบ้านสวน นี่ฮะสนใจสร้างบ้านต่อเติมบ้านนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมมีทีมงานจัดให้เลยนะครับผมใครที่ต้องการทีมงานจะสร้างบ้านนะครับผมติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม นะฮะทีมงานนะไปได้ทุกที่เลยนะครับผม นะฮะ สำหรับบ้านสวนนะครับผม พร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์พร้อมไปด้วยเลยนะครับผม นะฮะ ระบบในตัวบ้านนะครับผมในตัวบ้านสวนนะครับผม นะฮะ
ได้ปะ
นี่ฮะ นะฮะผมก็เสียงดังนะครับผมเพราะว่าต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะฮะผมในการเชื่อม นะ นะครับผม
อยู่เลยเราจับ
โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราอัปเดตเรื่อยๆนะครับจนเสร็จนะครับผมว่าจะเป็นยังไงทำต่อเติมแล้วจะเป็น สวยขนาดไหนนะครับผมโอเคนะครับผมสวัสดีครับ